เสด็จ เนี่ยเป็นเสื้อยูกะตะ นะคะเพื่อนๆค่ะ ยูกะตะ มีตัวเดียวนะคะ ตัวนี้เป็นฝ้ายกระตุยเส้นเล็กนะคะ เส้นเล็กแล้วก็ทอแบบลายน้ำฝน ลายน้ำฝนกระตุยเส้นเล็ก แล้วก็เขาจะปักตรงนี้ค่ะ กระเป๋า ปักตรงกระเป๋าสองข้างเลยนะคะ บรรยากาศเริ่มจะหนาวมาแล้วนะคะ เพื่อนๆค่ะ หาเสื้อใส่กันหรือยัง อันนี้เหมยใส่เสื้อตัวใหญ่ แล้วก็มาใส่เสื้อตัวใหญ่ทับอีก ก็เลยจะดูใหญ่ๆนะคะ แต่ว่า พอเพื่อนๆไปใส่คลุมใส่แล้ว แต่ว่านุ่มสบายค่ะ นุ่มสบายไม่ร้อนเลย นุ่มใส่สบาย อันนี้ยูกะตะ ยูกะตะ มีตัวเดียวนะคะ มีตัวเดียว ผ้าหมดแล้วนะคะ ผ้ารุ่นนี้หมดแล้ว สั่งตัดเพิ่มอีกไม่ได้แล้วนะคะ มีตัวเดียว ตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 1,550 บาท รวมส่งค่ะ 1,500 บาท 1,550 รวมส่ง นะคะ อึ๊บ 1,550 รวมส่งตัวที่1 เสื้อยูกะตะตัวที่1ไปแล้วนะคะ ตัวต่อไป เสื้อยูกะตะ ตัวที่2ค่ะ เสื้อคลุมยูกะตะ ตัวที่2 งานปักเหมือนกันนะคะ งานปักแต่ว่าเป็นย้อมครามค่ะ ตัวนี้ย้อมครามธรรมชาติ เป็นฝ้ายเข็นมือเส้นเล็กนะคะ ฝ้ายเข็นมือเส้นเล็ก งานปักนี่ก็งามมากนะคะ เพื่อนๆค่ะ ใส่ให้ดู สวยค่ะ ใส่คลุมทำงาน ใส่ไปเที่ยว ใส่กับกางเกงยีน ใส่กับเสื้อยืดอะไรก็ใส่ได้หมดเลยค่ะ สวย เป็นเสื้อที่แบบมีสไตล์มาก สไตล์ออกแนวญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยนะคะ แต่ก็เน้นความเป็นพื้นบ้าน ความเป็นธรรมชาติ ความเป็น เอกลักษณ์ของ ชาวอีสานอยู่ด้วยนะคะ เนี่ย คือแบบงามมากเลยแบบมีตัวเดียวนะคะ ตัวนี้ก็ 1,550 บาทนะคะ 1,550 บาท รวมส่งนะคะ เพื่อนๆค่ะ ไปแล้ว1ตัว2ตัวไปแล้วนะคะ แล้วก็มีแบบตัวที่ไม่ปักนะคะ ตัวที่ไม่ปักก็มี1ตัว ยังหลงเหลืออยู่1ตัวนะคะ คือ เธอสวยมาก อกเหมยลืมบอกขนาดทั้ง3ตัวเลยนะคะ ทั้ง3ตัวเลย อกอยู่ที่46ถึง46เลยนะคะ ตั้งแต่32 34ถึง46เลย ใส่ได้ สวย อันนี้คือไม่มีปักนะคะ ไม่มีปัก ไม่มีปักราคาที่ 1,090 บาทนะคะ 1,090 บาท รวมส่ง ไม่ปักก็สวยค่ะเพื่อนๆ ผู้ชายใส่ก็ได้นะคะเนี่ย ผู้ชายใส่ก็ได้ ผู้หญิงก็ใส่ได้นะคะ 1,090 บาทนะคะ รวมส่งค่ะ ยูกะตะไปแล้วนะคะ ก็ยังเป็นยูกะตะอีกสไตล์หนึ่ง คือตัวไม่ใหญ่ สไตล์ไซส์เล็ก ยังมีหลงเหลือมา1ตัว เป็นสินค้าฝากขาย คือเหมยไปฝากขาย แล้วช่วงนี้โควิดนะคะ โควิด ก็เลยได้เก็บมาขาย ปกติถ้าขายเองนี่หมดไปแล้วนะคะเนี่ย คือหมดไปนานละ ยังมี ก็เลยไปเก็บมา อ้าว ยังมีหลงเหลืออยู่ตัวหนึ่ง ตัวนี้ก็เป็นสไตล์ญี่ปุ่นเหมือนกันนะคะ แต่จะคนละทรงกับเมื่อกี้ ตัวนี้ก็เรียกยูกะตะ ยูกะตะเหมือนกัน ข้างหลังจะยาวนะคะ ข้างหน้าจะสั้นแต่ก็คุมตรงนี้ได้ คือแบบใส่คุมใส่ทำงานใส่ อะไรได้ ฝ้ายเข็นมือนะคะนี่ เข็นมือ เส้นกลางๆหน่อยนะคะ เส้นไม่เล็กไม่ใหญ่ ค่ะ มีกระดุมติดตรงนี้ด้วย มีตัวเดียวนะคะ ตัวนี้ก็ 1,090 บาทค่ะ เพื่อนๆค่ะ 1,090 บาท พร้อมส่งรวมส่ง1ตัว สั่งตัวที่2ก็ไม่ได้แล้วนะคะ <laughs> เพราะว่าผ้าหมด ผ้าหมดค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ยังไม่ได้ทอขึ้นมาใหม่ แม่ๆยังไม่ได้ทอขึ้นมาใหม่ ใส่ในไม้แขวนก็สวย ค่ะ ค่ะ ตัวนี้ก็เป็นเสื้อคลุมแบบตัวสั้นหน่อยนะคะ ตัวสั้นหน่อยอกนะคะ สาวๆอก 32 ถึง 40 ใส่ได้นะคะ เป็นผ้าฝ้ายเข็นมือค่ะเพื่อนๆลายเกล็ดเต่า เกล็ดเต่าใหญ่ ราชวัตร เกล็ดเต่าราชวัตรนะคะ แล้วก็นี่ ปลายแขนตกแต่งเกล็ดเต่าเหมือนกัน แต่เป็นเกล็ดเต่าเล็กย้อมครามนะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ มีกระเป๋า ค่ะ มีอยู่2ตัวนะคะ รุ่นนี้มีอยู่2ตัว นี่ค่ะ อีกตัวหนึ่ง เป็นเกล็ดเต่าเส้นเล็ก เอ้ยไม่ใช่เกล็ดเต่าเส้นใหญ่ เข็นมือพุ่งยืนเส้นใหญ่นะคะ แต่ว่าเป็นตาเล็ก ไม่ได้ตาใหญ่ อันนี้เกล็ดเต่า เส้นใหญ่เหมือนกัน แต่ตาเล็ก เอ้ย ตาใหญ่ <laughs> โอเค สับสนนิดนึง จะรีบไปไหน เนี่ยค่ะ มี2ตัวนะคะ ปกติขายอยู่ที่ 1,500 บาทนะคะ รุ่นนี้ ตอนนี้เอามาลดนะคะ มาลดราคาช่วงโควิดนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ หมดแล้วหมดเลย ไม่มีผลิตเพิ่ม ไม่ได้ผลิตเพิ่มนะคะ 2 ตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 1,290 บาทรวมส่งนะคะ 1,290 บาทรวมส่ง เดี๋ยวลองใส่ให้ดู เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้ คือแบบใส่คลุมสวย ใส่คลุมกับกางเกงยีนกับอะไรอ่ะ สวย สวยค่ะเพื่อนๆ อันนี้มีทั้งหมด 6 ตัวนะคะ ขายไปแล้ว 4 ตัว เหลือแค่ 2 ตัว เหลือแค่ 2 ตัว นี้สุดท้ายแล้วนะคะ สุดท้ายผ้าหมดแล้ว <laughs> ผ้าหมดแล้ว สั่งตัดได้ค่ะ สั่งตัดแบบนี้ได้
เสื้อ